ยายคนงาน แกกล้าว่าพวกฉันเหรอ ปากดีแบบนี้ ฉันขอดูหน้าหน่อยสิ แค่เปิดหมวกมาคุยกับฉันต่อหน้า ยังไม่กล้าเลยกระจอก
เฮ้ย
เฮ้ยพวกคุณทำอะไรอะ
นี่ คุณทำอะไรอ่ะ
คนงานอย่างพวกแก กินข้าวไปก็เปลืองข้าว
นี่นาย ทำไมเหลือนายคนเดียวล่ะ คนอื่นหายไปไหนกันหมดเหรอ
อ๋อ ฉันทำโอที คนอื่นกลับบ้านกันไปหมดแล้ว
อ๋อ
แล้วนี่บริษัทส่งเธอมาเข้ากะด้วยเหรอ ดีเลย ฉันกำลังหาคนช่วยอยู่พอดี
เออ ฉันแค่
แล้วทำไมใส่ชุดนี้มาล่ะ รีบไปเปลี่ยนชุดเลย เดี๋ยวหัวหน้าเขาไม่เห็น เธอจะโดนดุเอานะ ถึงเขาจะใจดี แต่เขาก็เจ้าระเบียบอยู่
เออเออเออเรามีชุดให้ฉันเปลี่ยนไหมล่ะ
มีมีมี เธอเนี่ยนะ ทำงานทั้งทีแต่ไม่เอาชุดมา ตามมาตามมา
โอเค โอเค
เขาจะมาเย็นนี้เหรอคะ ไม่ใช่มาพรุ่งนี้เหรอคะคุณธนบูล ค่ะค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวพวกเรารีบไป มีเรื่องอะไรเหรอยายบีม ทำหน้าตกอกตกใจไปได้ ก็คุณธนบูลนะสิ บอกว่าเจ้าของบ้านที่เราจะขนของไปให้เขา จะมาเย็นนี้ ฮะ ทำไมไม่เห็นแจ้งล่วงหน้าเลยล่ะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ฉันว่าเรารีบไปเถอะ เดี๋ยวจะโดนคุณธนบูลเล่นงานเอา ไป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 
เป็นไง ไหวเปล่า
ไหว ถึงจะไม่ค่อยถนัดก็เถอะ
ไม่ถนัด แปลกคน เป็นคนงานเธอก็ต้องทำได้สิ ไม่ว่าจะฉาบ ก่อ หรือทาสี เธอก็ต้องทำเป็นให้หมด
จ้า จ้า รู้แล้วจ้า
อ้าวทุกคนทำอะไรกันอยู่
อ้าว สวัสดีครับหัวหน้า พวกเรากำลังทาสีเพิ่มเติมอยู่นะครับ
อ๋อ ดีเลย ขยันจังเลยนะเนี่ยคุณนุ๊ก
ขอบคุณครับ
โทษทีนะผมมาช้าไปหน่อย พอดีเข้าไปคุยธุระกับคุณธนบูลมาน่ะ
ไม่เป็นไรครับ
อ๋อ ผมซื้อข้าวมาฝากพวกคุณด้วยนะ พวกคุณกินข้าวเย็นกันหรือยัง
เธอ
มีอะไร
กินข้าวหรือยัง
กินเลยกินเลย ฉันยังไม่หิว เดี๋ยวฉันไปทำงานก่อนนะ
เออเดี๋ยวสิ มากินด้วยกันเถอะ ฉันซื้อมาเยอะไม่ต้องเกรงใจ
เออ
อย่าเสียมารยาทนะ หัวหน้าเขาอุตส่าห์มีน้ำใจ
เออ ก็ได้
นี่เธอ ทำไมไม่ถอดหมวกกินข้าวดีๆอ่ะ ปิดปากแบบนั้นกินถนัดเหรอ
ด้านสิ เธอกินได้แน่เหรอ
กินได้สิ
อ่า แล้วแต่แล้วกัน นุก นายเองก็กินเยอะๆนะ จะได้มีแรงทำงาน
ครับหัวหน้า
บีม ของในรถเยอะแบบนี้ เราจะขนยังไงไหวเนี่ย แล้วทำไมเราต้องยกเองล่ะ ไปหาคนงานมายกให้สิ พวกมันน่าจะยังไม่กลับ เออ จริงของแก ไป เราเข้าไปดูกัน ไป
นี่เธอ อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
นี่พวกแก
ครับ
ไปยกของให้พวกฉันหน่อย ด่วน
ของ ของอะไรเหรอครับ
ถามโง่ๆ ก็ของบนรถฉันนะสิ
ก็นั่นแหละครับ ของของใครล่ะครับ
ของของเจ้าของบ้าน ทีนี้จะไปยกให้ได้หรือยัง
อ๋อ ครับ เดี๋ยวพวกเรากินข้าวเสร็จจะไปยกให้นะครับ
ไม่ได้ พวกแกต้องไปยกให้ฉันเดี๋ยวนี้
แต่พวกเรายังกินข้าวไม่เสร็จเลยนะครับ ทำงานเพิ่งจะได้พักกันเอง
ใช่ค่ะ พวกคุณรอไม่ได้หรือไง
เอ๊ะ พวกนี้ฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องเหรอ ฉันบอกว่าเดี๋ยวนี้ก็คือเดี๋ยวนี้ เข้าใจไหม
เออ แต่ว่า
ไอ้นี่นี่ เป็นแค่คนงาน กล้าขัดคำสั่งพวกฉันงั้นเหรอ
คุณครับ ผมเป็นหัวหน้าคนงาน กรุณาให้เกียรติผมด้วย
ฮะ หัวหน้าคนงาน มันก็คนงานเหมือนกันนั่นแหละทำมาเป็นพูด
เออนี่พวกคุณครับ หัวหน้าเขาก็พูดถูกของเขานะครับ พวกเราเพิ่งจะได้กินข้าวกัน จะเอาเรี่ยวแรงที่ไหนไปยกของให้ล่ะครับ
สำออย ทำงานกับอิฐกับปูน บอกไม่มีเรี่ยวมีแรง กระแดะ อย่างกับทำงานอยู่ห้องแอร์อย่างนั้นแหละ
นี่พวกคุณคะ พวกคุณเป็นใคร ถึงได้กล้ามาว่าคนอื่นเขาแบบนี้
พวกฉันเป็นใครน่ะหรอ คุณธนบูลส่งพวกฉันมาดูความเรียบร้อยของที่นี่ เพราะฉะนั้นพวกแกทุกคนต้องทำตามคำสั่งฉัน
พวกผมทำตามคำสั่งของพวกคุณได้อยู่แล้วครับ ขอแค่ผมกินข้าวให้เสร็จก่อน ก็แค่นั้น
ห่วงกินข้าวมากนะใช่ไหม ได้
นี่พวกคุณจะทำอะไรอ่ะ
ก็ทำให้รู้ไงว่าอย่ามาหือกับพวกฉัน วัน ไม่ต้องเก่ง
เฮ้ย
เฮ้ยพวกคุณทำอะไรอ่ะ
นี่ คุณทำอะไรอ่ะ
คนงานอย่างพวกแกกินข้าวไปก็เปลืองข้าว สุดยอดเลยบีม พวกมันจะได้กระตือรือร้นสักที
ต่ำ ทำไมพวกคุณถึงได้ทำนิสัยต่ำแบบนี้
ยายคนงานแกกล้าว่าพวกฉันเหรอ
ใช่ค่ะ คุณวิเศษวิโสมาจากไหน ทำไมฉันถึงจะว่าคุณไม่ได้คะ
น้อยทำมาว่าพวกฉันแค่เปิดหมวกมาคุยกับฉันต่อหน้ายังไม่กล้าเลยกระจอก วันฉันฝากสั่งสอนคนงานคนนี้ทีอย่าให้ต้องตกมาถึงมือฉันเลย ได้เลยบีม ไหนปากดีแบบนี้ฉันขอดูหน้าหน่อยสิ คุณวา
คุณวา
ใช่ ฉันเอง เมื่อกี้จะตบฉันไม่ใช่เหรอ ตบสิ
เออพวกเราไม่กล้าหรอกค่ะ
<laughs> เปลี่ยนสีไวจังเลยนะ ฉันนึกว่าจะแน่
เออคุณวาคะพวกเราขอโทษค่ะพวกเราไม่คิดว่าเป็นคุณวา
ขอโทษเหรอ ถ้าไม่ใช่ฉัน พวกเธอก็ไม่ขอโทษใช่ไหม พวกเธอเนี่ยเป็นหัวหน้าคนที่แย่ที่สุดที่ฉันเคยเจอมาเลย ดูถูก กดขี่รังแกแม้กระทั่งคนที่เขาไม่มีทางสู้ ฉันจะบอกคุณธนบูรณ์ให้ไล่พวกเธอออก
ไล่ออก
ใช่ ดูสิว่าคนอย่างพวกเธอจะไปหางานที่ไหนทำได้อีก ไปค่ะ เดี๋ยวฉันพาไปทานข้าวข้างนอก
เออ
ไปเถอะค่ะ คุณด้วยนะคะคุณปีเตอร์
เออ ครับครับ
ไปกันเถอะค่ะ
คุณวาคะคุณวาพวกเราขอโทษค่ะคุณวาอย่าไล่พวกเราออกเลยนะคะอย่าฟ้องคุณธนบุญนะคะคุณวา ลีมเราจะทำยังไงกันดีเนี่ยฉันก็ไม่รู้เหมือนกันคุณธนบุญต้องไล่เราออกแน่ๆเลย
อย่าได้มีที่ยืนขอให้คืนกลับไปคำสาปแช่งร้ายร้ายขอให้คืนสู่เธอให้ชีวิตต่ำต้มให้บาปถมตัวกายที่เธอหวังจงพังทลายเพราะน้ำลายของเธอให้ชีวิตเธอแหลกเหลวอย่าได้เจอสุขใจที่เธอเคยคิดร้ายขอให้ได้